เชิญครับ
หนูพูดคำขอขออนุญาตนะคะ เกลเคยถามหนูว่ามึงเคยเห็นกูเป็นเพื่อนบ้างไหม หนูก็อยากถามเกลว่าเกลเคยเห็นโมเป็นเพื่อนบ้างไหม ถ้าวันนี้แบบดูอยู่ก็อยากให้ออกมาขอโทษ ทั้งทีมน้องๆทุกคนแล้วก็รวมถึงพี่ป้อมด้วย ปัญหานี้มันไม่ใช่ปัญหาเล็กๆมันเป็นปัญหาใหญ่มาก โมอยากให้เกลออกมาขอโทษ สังคมขอโทษประเทศชาติ แต่กูยังเห็นมึงเป็นเพื่อนเหมือนเดิมนะ แค่นี้ค่ะ
จะกลับไปแข่งด้วยกันอีกใช่ไหม
ไม่ค่ะ
อ๋อเชิญครับ
ก็รู้สึกเสียใจแล้วก็ผิดหวังกับตัวของพี่เกียวมากค่ะ เพราะว่าพวกหนูตั้งความหวังไว้สูงมากค่ะ เป้าหมายของพวกเราก็คือมองมาด้วยกันตลอดคือเหรียญทองค่ะ ก็ไม่คิดว่าจะมีคนมาทำให้มันพังทลายได้ขนาดนี้ค่ะ รู้สึกเสียใจมากค่ะ
อืมครับ น้องแล้วครับแป้ง
ไม่มีอะไรจะพูดอะค่ะพูดไม่ออก
พูดไม่ออกใช่ไหมมันเหมือนมันมันผิดหวังนะ
คนคนนี้เขาจะสนิทกับเกียวมากที่สุด
เขาเป็นรูมเมท
เป็นรูมเมทกันเลยเหรอเวรกรรมแล้ว
รูเมท
โอ้
เราได้คุยกันบ้างไหม
ไม่คุยค่ะ
เป็นรูมเมทกันเลยเนอะอยู่ด้วยกันเนอะ ตกใจไหมลูกกับเหตุที่เกิดขึ้นอืม หรือเรายังไม่เชื่อว่าเหตุการณ์มันเป็นจริงๆ
ตอนแรก
เอาตรงเอา
แรกๆไม่เชื่อค่ะ
ตอนแรกไม่เชื่อใช่ไหมลูก แต่ตอนนี้คือมัน มันหนีไม่ออกกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นใช่ไหมลูก โอ้โห คือต้องยอมรับอย่างคือคือเด็ก ที่ไปเล่นกีฬาด้วยกันคือจริงๆแล้วเกียวเขาอายุเยอะนะสามสิบนะ ใช่ไหม Tokyogurl อายุสามสิบนะแต่เขาเป็นรูมเมทกันเขาอยู่ด้วยกัน นะอยู่ทุกวันน่ะฝึกซ้อม